เอ้ยสาวจำหน่อยเอ้ย
ไปเบิ้ง เอาเบิ้งตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวนั้นกี่บาทอ่ะ
นั่นนั่นเอาแต่เอาแต่
เออปลากระโห้
ตัวนั้นจักบาท
เอา
นะครับ
ลูกมันจักบาทนี่ตัวนี้
เออมาขายนะครับกิโลห้าสิบบาทนะครับ
เอาพ่อตัวนี้ร้อยนึงเนี่ย
ร้อยหนึ่ง
ขายกันรับครับเป็นกันรับนะครับอ่า
ป้า ตัว
สองโลกว่านั่น
สองตัวแหม่นั่นแหม่ตัวใหญ่แหม่
เนี่ย
เนี่ย
เอาแล้วนี่ได้ให้
เหรอ
ขายไปหมด
ใคร
ตัวใหญ่ค่ะ
คันคัน
ป้าจันเอาแม่
ร้อยเดียวไหมล่ะ
ร้อยเดียวเอาแม่
คัน คันไปทางแพงกว่านี้ได้บาทนี่
จักบาท
ร้อยเดียว
เอ๊ะ ร้อยเดียวทีมตัวนี้น่ะนี่เอาตัวนี้ได้ไอ้เอาตัวนี้ได้นี่ร้อยเดียวอ่ะ
บ่ตัวเดียวนี่ตัวนี้ร้อยหนึ่งนี่
ไหน
นี่
มันคือปลาอย่างนี่ปลากัน
ตัวนี้ใหายอยู่ร้อยหนึ่งอ่ะแต่ตัวนั้นว่าได้
อันนี้คือปลาอย่างนี่
ปลาเดียวกันครับ
ไปยี่สกไปยี่สก
ไป
เอาไว้
ฮะ
เอาไว้จะใครมันถือไรก็มักเอาไปขาย
ฮะ
ซื้อเอาที่แม่ร้อยเดียวตัวนี
เอาไว้จะไปขายไว้ขาย
้
เอาไม่บอกเนาะ
ขายแม่โลกควมเนี่ยนั่นเกือบสองโลเนี่ยนั่น
ว้ายสองโลกว่าบนนี้เนี่ย
โลเจ็ดโลแปดได้ยังหน่อยแม่ตัวนั่นนี่ตัวแม่แม่นั่นน่ะ
เออ ตัวนี้มันสามกว่าหมดแล้วตัวเนี้ย
ตัวนั้น
ตัวนี้ไม่ได้ตัวเดียวนี่
ปลามันสิตายละ
ตัวนี้ร้อยหนึ่งตัวนี้ร้อยห้าสิบไปนั่น
เอามาอีกแล้วนะครับตัวนั้นนะครับกระโห้นะพี่น้อง
อันก็สร้างแพงกว่านี้ดิ
สั่งแล้วขายไปเลยป๋าไม่ต้องเอากลับบ้าน
ตัวใหญ่
ขายไปเลยเออยืนแต่จ่ายเงินอยู่นี่
ว่ามันขาย
มันกินตา
ห้าสิบบาท
มันเป็นตาซักมันอยู่นี่ขันไปสร้างแพงกว่านี้นะ
ถึงโลละห้าสิบบาท
นี่ตัวมันแค่อะ
เอามาสั่น โอ้ยแต่เขาขายให้
เอา
ไปไปไปถูก
แม่แม่
มาได้เนี่ยเนี่ย
โอ้
มีว่าถงอะไรอ่ะ
เอาถุงมาใส่ทำไม
ว้าย
ว่าถุงก็อยู่รถไป นั่นนั่นนั่นถุงนั่นได้บ่นั่น ถุงเอาโลดประชาถุงปลาซื่อ
เอาไปข่อย
นี่นะกันมึงอยากได้ไข่มันกัดตัวน่ะโอ้ยกูสิลม ว่านั่นไม่จับจับมาพี่แล้วมันสิดิ้นลงน้ำเสียเปรียบ
เอาตัวน้อยมันน้อยโพด
ทีมงานพอข้าวมาแล้วนะครับปลาลอยนะครับสิบเอ็ดกิโลนะครับ สั่งแล้วขายเลยนะครับบ่รีรอนะครับเอาเงินเข้าผมก่อน
เอากระสอบใส่ให้เพื่อนเราเจ้าจังเอามาขึ้น
ใหญ่กว่ากันล่างเอาล่างเอา
นี่นี่
ว่าล่างดอกสิมาเป็นพวก
ล่างเอา
เออนั่น
เออคืออยู่นั่นนะ อันเอาขึ้นมาโคก
ปลาตัวมาขายปลาขายปลา
เอาขึ้นมาโคกแล้วเขาว่ารับผิดชอบ
นี่นี่มามานี่ ผู้ที่ซื้อปลานี่
ข่อยแน่
โอ้ยมีตัวนวล
ร้อยห้าสิบ
โอ้น่ะ
ได้ได้
ย้ายกันเจ้าก็ว่าไปซื้อไปขั้นสม
แล้วแล้ว
เออซื้อไปหนึ่งนะครับ
ร้อยห้าสิบ
เอาขายนะครับ
ไข่ก็เต็มท้อง
เออ
โอ้ยเดี๋ยวไปให้
บ้านถือเลขแม่มาดำ
มันซื้อฝาเว้ย ว่าจะมายังเนาะ
เอาแบ่งยี่สิบไหมฮะแบ่ง อยากเอาพนาอยากเอาพนาเอาแต่แม่นานั่นเอา
ทอดให้เพื่อนนั่นน่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ยตัวใหญ่
หกสิบบาทหกสิบบาท
แม่มึงบอก แม่มึงบอกว่าหกสิบบาทนึงอ่ะ
แม่บอก นี่นะ
เดี๋ยว
นี่นะ เออคณะแม่จะมีแห้งกันบ่จะมีแห้งบ่
เออ
นี่ใกล้เบิดนี่นี่ใกล้เบิดใคร
มึงกับปลาเนี่ยมึงอยากไข่น่ะนะ
ขายให้แขน
ปลาจันโตจักบาทอัน
ร้อยห้าสิบนี่หกสิบบาทหกสิบบาท
หกสิบบาท
ตาย
สองตัวหกสิบเออ
เออร้านเคยร้านเคย
โอ้ย
แล้วสองร้อยสิบบาท
เอานี่กำไรมันเมื่อยเดี๋ยวนี่
ไม่เอานี่ขนาด ร้อยหนึ่ง
โอ้ ปลาสันจะไม่เห็ดคักเห็ดแน่เนี่ยขามนาขามตาพญายไข่พญายน้อยครับเนี่ย
ร้อยร้อยหนึ่ง
เอาเป็นเอามาเอานี่แปด
โอ้ยน้ำท้องทางนอกนี่บ่เนี่ย
ร้อยหนึ่งเสียวอยู่
โอ้ย
เอาใส่หนีแปดสิบอ่ะ
พูดถึงร้อยกิโลนะครับปลาได้
แปดสิบเอาใส่กระชังนี้
โอ้ยเอาใส่ใส่
ปลาได้ห้าสิบกิโล น้ำซ้ำมาเอาเงินลอยพอเอาหมวกเอาเอาหมวกเจ้าไปพะนะ
บัดท้องหนักคือเอาหลายแท่เนี่ย
ไข่เตรียม
เอาเงินลอยมาพะนะ
บัดบัดท้องอันนี้
อันนี้มันอันนี้
โอ้
คือหลายแท้ใหญ่กว่านี่นะ
เอา น้ำใจนะครับของทีมงานนะครับพี่น้อง
ไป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 
อ่า
โอ้ยได้ผมไป
ไป
เอามาครับอ่าพ่อได้ค่ากาแฟค่าหยังกลับบ้านพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับ
ไปไป เอาเชือกไม่
โอ้มันใส่มาได้ดอกมัน
ถือว่าปลาเขาบ่
โอ้ยใส่
น้อย
ผ่านนะครับแต่ว่า
ไว้พ่อไปหอนเงี้ยนข่อยนี่แหม่
กากากาขอบคุณหลายครับ
โอ้ไปไว้นี่
เออผู้ละคนมากกะว่าสิบวช
บ่ไปไทยถุงอยู่หันเอาสั้นซ้ำ
โอ
กะได้บวชอ้ยู่ดอกครับเนาะ
นั่นน่ะละ